สวัสดีค่ะทรายค่ะ คลิปนี้จะมาอัปเดตสกินแคร์จากญี่ปุ่นให้ชมกันนะคะ น่าจะเป็นแบรนด์ที่คุ้นกันดีอยู่แล้วนั่นคือ Hakubi นั่นเองค่ะ Hakubi เนี่ยเป็นแบรนด์จากประเทศญี่ปุ่นที่เขาผลิตโดยบริษัทยาซาโตฟาร์มาซูติคอลนะคะ เรียกได้ว่าเป็นบริษัทยายักษ์ใหญ่ที่มีประวัติมาแล้วกว่าร้อยปีค่ะ ผลิตภัณฑ์ที่จำหน่ายในบ้านเราที่เราคุ้นกันน่าจะเป็นหลอดนี้นะคะ Hakubi White C Gel ก็จะเป็นอนุพันธ์เซรั่มวิตามินซีที่อยู่ในรูปแบบหลอดนะคะ ซึ่งอีกอย่างหนึ่งที่คุ้นกันก็น่าจะเป็นตัวผลิตภัณฑ์อาหารเสริมวิตามินซีแต่ว่าวันนี้ที่จะมาพูดถึงให้ฟังกันนะคะ จะเป็นผลิตภัณฑ์ออกใหม่ของเขาที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ในกลุ่มเติมความชุ่มชื่นแล้วก็ช่วยลดเลือนริ้วรอยนะคะ นั่นก็คือ Hakubi Q สิบ Cream นั่นเอง เขาจะเรียกว่าเป็น All in One Concentrate Cream ที่จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยดูอ่อนเยาว์ค่ะ จุดเด่นของ Hakubi Q สิบ Cream นะคะ คือเขาจะเน้นในเรื่องการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็สารให้ความชุ่มชื่นที่เรียกว่าเป็น Super Moisturizing Complex นะคะ เดี๋ยวจะแบ่งพูดสองอย่างเนาะ ขอเริ่มที่อย่างแรกก็คือการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระก่อนนะคะ จากชื่อผลิตภัณฑ์นะคะ Hakubi Q สิบ Cream แน่นอนว่าต้องมีส่วนผสมของ Coenzyme Q สิบ หรือว่า ubiquinone นั่นเองนะคะ ซึ่งเป็นสารที่มีอยู่ในเซลล์ร่างกายเราอยู่แล้ว แต่การทาลงไปในรูปแบบของสกินแคร์ค่ะ เขาจะไปช่วยเสริมในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ แล้วก็ช่วยในเรื่องต้านการอักเสบนะคะ ก็จะช่วยปกป้องเซลล์ผิวเราจากการถูกรบกวนจากพวกมลภาวะสารเคมีต่างๆ ทำให้โครงสร้างผิวเราเนี่ยแข็งแรงยิ่งขึ้นนะคะ ก็จะทำให้การเกิดริ้วรอยเนี่ยน้อยลงนั่นเอง และส่วนผสมอีกหนึ่งตัวที่จะช่วยเสริมประสิทธิภาพในเรื่องการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระนะคะ ก็คือตัวอนุพันธ์วิตามินซี เอ็ม เอ พี หรือว่า Magnesium Ascorbyl Phosphate นั่นเองค่ะ ซึ่งเราจะพบได้ในผลิตภัณฑ์ White C Gel วันนี้นะคะสำหรับอนุพันธ์วิตามินซีเนี่ยข้อดีของเขาเลยก็คือมีความเสถียรนะคะ แล้วก็ไม่ระคายเคืองผิวเพราะว่าตัวเขาเองไม่ได้มีฤทธิ์เป็นกรดนะคะ นอกจากจะช่วยในเรื่องเสริมการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระแล้ววิตามินซีเนี่ยยังช่วยในเรื่องของการลดจุดด่างดำเพราะว่าเขาไปช่วยลดการสร้างเม็ดสีเมลานินนะคะ ก็จะทำให้สีผิวของเราเนี่ยดูกระจ่างใสดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ รวมถึงช่วยในเรื่องการกระตุ้นการสร้างคอลลาเจนด้วยค่ะ ในส่วนของสารให้ความชุ่มชื่นที่เรียกว่าเป็น Super Moisturizing Complex นะคะ จะประกอบด้วยกัน สาม อย่างนะคะ อย่างแรกที่เขาดึงมาเป็นจุดขายก็คือตัว Squalane Oil ค่ะ Squalane Oil เป็นน้ำมันที่มีน้ำหนักเบาซึมผิวได้ง่าย และมีโครงสร้างใกล้เคียงกับน้ำมันผิวตามธรรมชาติของเรานะคะ ดังนั้นจึงช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื่นได้ดีค่ะ โดย squalene ของเขานะคะ สกัดมาจากน้ำมันตับปลาฉลามน้ำลึกค่ะ อย่างที่สองนะคะก็คือตัว hyaluronic acid นะคะ ก็เป็นสารอุ้มน้ำนั่นเอง ตัวมันเองเนี่ยเล็กนิดเดียวแต่สามารถอุ้มน้ำได้ปริมาณมากนะคะ จึงทำให้ผิวเราเนี่ยมีความชุ่มชื่นได้ยาวนานค่ะ และสุดท้ายก็คือตัว ceramide ทูนะคะ ก็เป็น ceramide ประเภทหนึ่ง ตัว ceramide เนี่ยมีอยู่ในผิวหนังของเราอยู่แล้วนะคะ เขาทำหน้าที่เป็นปราการปกป้องผิวเรา เมื่อไหร่ที่เราสูญเสีย ceramide ผิวเราก็จะอ่อนแอลงและเกิดริ้วรอยได้ง่ายระคายเคืองง่าย แต่ถ้าเราเสริม ceramide เข้าไปได้ดีเนี่ยผิวก็จะมีความแข็งแรงค่ะ ที่เล่าให้ฟังไปทั้งหมดนะคะ ก็คือส่วนผสมที่แบรนด์เขายกมาเป็นจุดขายของผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะ แต่ถ้าเรามาเทียบดูจากใน ingredient นะคะ แต่ว่าในเรื่องของการเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ละที่บอกว่า คิว เท็น คู่กับตัวอนุพันธ์วิตามินซีอ่ะ อนุพันธ์วิตามินซีใส่มาในปริมาณเยอะกว่านะคะ คิว เท็น ใส่มาลำดับสุดท้ายเลย ดังนั้นจึงน่าคาดหวังผลได้จากเรื่องการมีส่วนผสมของอนุพันธ์วิตามินซีนะคะ แล้วก็ส่วนผสมที่ใส่มาเยอะจริงคือตัว squalene นะคะ ใส่มาเป็นอันดับสองของส่วนผสมเลย ก็จะช่วยในเรื่องของการกักเก็บความชุ่มชื่นผิวได้ดีนะคะ ก็ถือว่าเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ดีละเพราะสารอย่างอื่นเขาก็เน้นในเรื่องการให้ความชุ่มชื่นนะคะสำหรับตัวนี้ไม่มีส่วนผสมของแอลกอฮอล์นะคะ หลายคนอ่านอาจจะเจอ เอ้ย แล้วนี่คืออะไร behenyl alcohol ตัวนี้จัดเป็น fatty acid นะคะ ช่วยให้ texture ครีมมันมีความเข้มข้นมากขึ้น ไม่ได้เป็นผลให้ผิวของเราเนี่ยเกิดอาการระคายเคืองหรือว่าแห้งนะคะ แต่ว่าตัวนี้จะมีส่วนผสมของน้ำหอมนิดนึง ซึ่งแสดงว่ากลิ่นมันค่อนข้างอ่อนนะคะ แต่ถ้าใครระคายเคืองง่ายก็แนะนำว่า test ก่อนก็ดีค่ะ Hakubi คิว เท็น Cream นะคะ เราจะใช้ในขั้นตอนสุดท้ายเป็นมอยเจอไรเซอร์นะคะ ทาได้ทั้งตอนเช้าแล้วก็ตอนก่อนนอนนะคะ ไม่ได้แบ่งเป็น day เป็น night แต่อย่างใดนะคะ แล้วก็มาในขนาดเดียวคือขนาด สามสิบห้า กรัมนะคะ อาจจะเป็นขนาดที่เราไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะ เพราะปกติจะเห็นไม่ สามสิบ ก็เป็น ห้าสิบ นะคะ แต่กระปุกหนึ่งก็คืออยู่ได้ประมาณเดือนหนึ่งถึงเดือนกว่าแล้วแต่ปริมาณการใช้นะคะ สิ่งที่ใส่ชอบคือลักษณะ packaging ตัวกล่องอันนี้ค่ะแต่ว่ามันเป็นความใส่ใจของคนญี่ปุ่นอะคือเวลาที่เราเปิดแล้วเนี่ยเขาจะมีการติดกาวตรงนี้ไว้อะค่ะ จะได้รู้ว่าเฮ้ยกล่องนี้ยังไม่เคยถูกการเปิดใช้หรือเอาไปทดลองมาก่อนนะคะ เวลาเราเปิดเราก็ต้องทำการดึงตัวกาวเนี่ยอันนี้ออกก็จะรู้ว่าโอเคกล่องเนี่ยทำการถูกเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ได้ทำความรู้จักกับ Hakubi คิว เท็น Cream กันไปแล้วนะคะ ทีนี้ไปดูกันค่ะว่าลักษณะ texture เขาเป็นอย่างไรกลิ่นเป็นอย่างไรจะมีขั้นตอนการใช้และวิธีการใช้อย่างไรค่ะหน้าสดพร้อมทาสกินแคร์นะคะสำหรับ Hakubi คิว เท็น Cream เนี่ยเราจะใช้เป็นมอยเจอไรเซอร์ในขั้นตอนสุดท้ายนะคะ ก็คือขั้นตอนก่อนหน้าเราสามารถใช้สกินแคร์เดิมที่เราใช้อยู่ได้เลยนะคะ โดยอย่างทรายเนี่ยเป็นคนผิวแห้งทรายก็จะใช้สกินแคร์หลาย layer นะคะ การทาสกินแคร์เนี่ยวิธีการง่ายที่สุดก็คือเนื้อเหลวกว่าทาลงไปก่อนนะคะ คิดง่ายๆว่าถ้าเราทาตัวที่ข้นกว่าก่อนตัวที่เหลวกว่ามันก็จะซึมผ่านลงไปไม่ได้แค่นั้นเองนะคะ ซึ่งสำหรับตอนนี้ช่วงนี้ที่ทรายใช้นะทรายจะใช้คู่กับสิ่งนี้ด้วยนะคะ ก็คือตัว Hakubi White C Gel นะคะ จริงๆตัวนี้เป็นตัวดังของเขามาก่อนออกมาก่อนตัว คิว เท็น Cream นะคะ ส่วนผสมหลักของอันนี้ก็จะเป็นวิตามินซีนะคะ เป็นอนุพันธ์ เอ็ม เอ พี นะคะ แมกนีเซียม ascorbyl phosphate ซึ่งเป็นวิตามินซีตัวเดียวกับที่อยู่ในตัว Hakubi คิว เท็น Cream อันนี้นะคะ ตัวนี้เนื้อมันเหลวมากทรายก็จะทาลงไปก่อน ที่ช่วงนี้ใช้วิตามินซีเพราะว่านี่มีรอยสิวอยู่นะคะ มันก็จะช่วยลดในพวกรอยสิวจุดด่างดำนะคะ แล้วก็ถ้าเรามีพวกเซรั่มอะไรเงี้ยก็สามารถลงต่อจากขั้นตอนนี้ได้เลย วิธีการทาของทรายจะสังเกตว่าทรายทาจากข้างในออกข้างนอก แล้วก็ลงที่แก้มก่อนนะคะ เพราะว่าแก้มเป็นจุดที่แบบขาดความชุ่มชื่นได้ง่าย แล้วก็ไม่ลูบวน เราจะลูบทางเดียวนะคะ มันก็จะช่วยลดการเกิดการอุดตัน ทีนี้มาดูเนื้อของ Hakubi คิว เท็น Cream กันนะคะ ลักษณะเขาจะมาในกระปุกที่เป็นกระปุกพลาสติกแบบนี้ค่ะ แล้วก็ฝาสีเงินนะคะ แล้วด้านในก็คือเป็นเนื้อครีมเลย ซึ่งจะหมดกระปุกแล้วอะ <laughs> ลักษณะเนื้อของเขาชื่อบอกว่าเป็นเนื้อครีม แต่แสดงว่าเนื้อมันไม่ได้ครีมอะมันมีความเหลวอยู่อะค่ะ แสดงว่า feel เนื้อจะคล้ายโลชั่นอะนะคะ คือแตะแล้วมีความแบบยืดขึ้นมาแบบเนี้ย ไม่ได้เป็นเนื้อครีมข้นๆนะคะ ดังนั้นตัวนี้คือจริงๆใช้ได้กับทุกสภาพผิว แต่จะค่อนข้างเหมาะกับผิวแห้ง เพราะส่วนผสมอย่างที่บอกไปว่าเขาเน้นช่วยในเรื่องการเติมความชุ่มชื่นนะคะ มาดูเนื้อกัน อันนี้แอบป้ายขึ้นมาแล้วนะ เนี่ยค่ะลักษณะเนื้อเขาเห็นป่าวว่ามันไม่เหมือนเนื้อครีมอะค่ะ คือเกลี่ยแล้วมีความลื่นแบบเนื้อโลชั่นอะนะคะ แล้วก็กลิ่นของเขาจะเป็นแบบกลิ่นหอมสไตล์ floral อ่อนๆ มีความเป็น powdery เล็กๆนะคะ คือเขามีส่วนผสมของน้ำหอม แต่ใช่ว่าน้ำหอมเขามันไม่ได้ชัดมาก แค่แบบให้รู้สึกให้ feel ที่ดีหอมเบาๆตอนที่ใช้อะนะคะสำหรับปริมาณที่ปกติใช้ใช้นะ เป็นคนผิวแห้งเราก็จะใช้อยู่ประมาณเนี้ย ประมาณเนี้ยก็ไม่รู้จะกะว่ายังไงเนาะ เพราะเนื้อมันเหลวอะนะคะ ก็ใช้ประมาณนี้แหละ เวลาใช้ก็ warm เข้าด้วยกันนะคะ เนื้อมันจะมีความลื่นแล้วก็เกลี่ยง่ายมาก คือมีความเหลวในแบบโลชั่น แต่ถ้าเราเทียบกับโลชั่นนะแสดงว่าเนื้อมันก็จะมีความเข้มข้นมากกว่า แต่ว่าความข้นของเขาจะเป็นอะไรที่แบบซึมผิวได้ค่อนข้างง่ายนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเกลี่ยไปบนผิวอะค่ะ มันก็จะซึมหายไปกับผิว แต่ว่าเขาจะให้ feel เป็นแบบ texture ของฟิล์มบางๆเคลือบผิวอยู่นะคะ แต่อย่างทรายทาเยอะเนี่ยมันก็จะเป็น feel ที่แบบเหลือความหนึบผิวเล็กน้อย อันนี้ก็อยู่ที่ปริมาณการทาด้วยนะคะ ถ้าถามความรู้สึกทรายในมุมมองของคนผิวแห้งนะทรายว่าเนื้อของ Hakubi Q สิบ Cream เทียบได้ว่าเบาบางกว่าที่ใช้อยู่แล้วกันนะ เพราะปกติเราใช้ครีมเนื้อค่อนข้างข้นกว่านี้นะคะ ซึ่งตอนแรกที่ใช้แล้วก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยมันจะชุ่มชื่นพอไหมนะ เพราะปกติเราใช้ครีมเนื้อข้นไง แต่ว่าตัวเนี้ยมันเซ็ตตัวแล้วให้ความรู้สึกว่าค่อนไปทางเป็นแบบ semi matte อย่างนั้นนะคะ แต่ลอง test ดูว่าเอ้ยเราใช้ต่อเนื่องมาประมาณเกือบเดือนเนี่ยก็ถือว่าผิวชุ่มชื่นดี ไม่จำเป็นต้องทาตัว moisture ที่หนักกว่านี้ตามดังนั้น ตัวนี้ก็ค่อนข้างเหมาะกับอากาศที่เป็นบ้านเราหรือว่าคนที่ผิวแห้งขาดน้ำอยากเติมความชุ่มชื่น แต่รู้สึกว่าไม่ชินกับการที่ต้องทาครีมเนื้อหนักอะค่ะ มาเล่าความรู้สึกให้ฟังนะคะ หลังจากลองใช้ Hakubi Q สิบ Cream ไปประมาณเดือนนึงนะคะ ปริมาณก็เหลือก้นกระปุกตามในภาพเนี่ยนะคะแต่ว่าจุดเด่นของเขาคือ texture นะ ลักษณะ texture ของเขาที่เนื้อค่อนไปทางเป็นโลชั่นมากกว่า ก็จะถูกจริตกับคนไทยมากกว่า เพราะว่าคนไทยจะไม่ชอบอะไรที่เข้มข้นที่เป็นเนื้อ creamy มากๆนะคะ แล้วก็เขาเติมความชุ่มชื่นได้ดี คือหลังทาจะรู้สึกเลยว่าผิวเนี่ยมันนุ่มแล้วชุ่มขึ้นนะคะ แล้วก็การเซ็ตตัวของเขาแต่ว่าน่าจะเป็นจุดเด่นที่คนไทยโอเคมากก็คือมันเซ็ตตัวค่อนไปทาง semi matte คือผิวไม่ได้ดูแบบไม่ได้ดูฉ่ำวาวไม่ได้ดูเปียกเหมือนการทาสกินแคร์ทั่วไปนะคะ มันทำให้เราสามารถทากันแดดแล้วก็แต่งหน้าต่อได้โดยง่ายนะคะ แต่แอบเตือนนิดนึงว่าด้วยความที่เขาเป็นลักษณะของฟิล์มมอยเจอไรเซอร์เคลือบผิวแบบนี้ ถ้าเราใช้กันแดดแบบที่เป็นเนื้อซิลิโคนมากๆค่ะ บางทีการทาทับลงไปมันจะทำให้เกิดเป็นคราบขี้ไคลเป็นขุยได้ง่ายนะคะ ก็อาจจะต้องลอง match กับเนื้อกันแดดดูนะคะ แต่ว่าหลังจากที่ใส่ลองมาประมาณเดือนนึงก็สลับเปลี่ยนกันแดดไปเรื่อยๆอ่ะ ก็เจอว่าขึ้นเป็นขุยแค่แบบตัวเดียวนะคะ คือตัวกันแดดที่เนื้อค่อนข้างเป็นแบบเนื้อครีมหรือว่าเนื้อซิลิโคนนะคะในส่วนของผลลัพธ์เรื่องริ้วรอย ส่วนตัวเซยังไม่ได้มีริ้วรอยนะคะ แล้วเป็นคนดูแลผิวต่อเนื่องมาสม่ำเสมออะเซก็ตอบให้ไม่ได้หรอกว่ามันจะลดเลือนริ้วรอยได้แค่ไหนนะคะ แต่เซมองว่าการดูแลเรื่องริ้วรอยเป็นอะไรที่เราควรป้องกันไม่ใช่มานั่งแก้ปัญหา ถ้ามันขึ้นเป็นริ้วแบบเป็นร่องลงไปแล้วอะเซว่าครีมอะไรมันก็ดันขึ้นมาไม่ได้ มันทำได้แค่จางลง ดังนั้นดีที่สุดก็คือปกป้องผิวตั้งแต่ยังไม่มีริ้วรอยนะคะ แต่สิ่งที่ไซชอบก็คือไซใช้ตัว Hakubi Q สิบ Cream ตัวเนี้ยคู่กับตัว White C Gel นะคะ ซึ่งมันมีวิตามิน ทั้งคู่คือตัวอนุพันธ์ เอ็ม เอ พี นะคะ ส่วนตัวที่ไซสังเกตได้นะคือรอยสิวไซอะจางลงค่อนข้างไวนะคะ คือช่วงก่อนหน้านี้เป็นรอยสิวแบบรอยแดงใหญ่มากนะคะ แล้วก็เลยใช้ตัวเนี้ยคู่กันต่อเนื่องนะคะ คือถ้าใช้วิตามินซีอย่างเดียวแล้วไม่ใช้มอยเจอไรเซอร์ส่วนตัวผิวไซเนี่ยมันจะค่อนข้างแห้งได้ง่ายนะคะ แต่เมื่อเราใช้คู่กันและเขามีตัวอนุพันธ์วิตามินซีคู่กันทั้งสองอันเนี่ย มันก็เลยช่วยให้ผิวของเราเนี่ยกลับมากระจ่างใสได้ไว แล้วก็จุดด่างดำจุดรอยแดงเนี่ยก็กลับมาปกติได้เร็วขึ้นค่ะ เอาว่าโดยรวมนะคะ เขาเป็นมอยเจอไรเซอร์ที่ใส่สารให้ความชุ่มชื่นมาได้หลากหลายดีนะคะ นอกจากจะเติมความชุ่มชื่นแล้วยังช่วยในเรื่องการกักเก็บให้ความชุ่มชื่นเนี่ยอยู่กับผิวเราได้ตลอดวันนะคะ แล้วด้วยความที่มีสารต้านอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็จะช่วยให้ผิวเราเนี่ยแข็งแรงขึ้นจากภายในนะคะ ก็จะส่งผลให้ผิวเราไม่เกิดริ้วรอยหรือมีปัญหาโดยง่ายในอนาคตค่ะ แต่ว่าอย่างที่บอกว่าตัวนี้มีน้ำหอมนะคะ ใครผิวระคายเคืองง่าย test ก่อนก็ดีค่ะ และสุดท้ายขอแอบฝากบอกไปนะคะ ถ้าเขามีการแบบปรับ packaging ในอนาคต ถ้าเปลี่ยนจากแบบกระปุกเป็นขวดหัวปั๊มได้เนี่ยจะดีงามมาก เพราะว่าด้วยความที่เนื้อ texture ของเขาค่อนข้างเหลวอะค่ะ เวลาที่ใส่ควักใช้เนี่ย มันก็จะเลอะบริเวณขอบฝาได้ง่ายนะคะ พอเนื้อเหลวแบบนี้เราเลยรู้สึกว่าถ้ามันมาในรูปแบบของขวดหัวปั๊มเนี่ย มันน่าจะพกพาแล้วก็ใช้งานได้ง่ายยิ่งขึ้นค่ะ และที่ลืมไม่ได้ก่อนจากกันไปนั่นก็คือราคาและสถานที่ซื้อนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวก็จะมีคนถามเข้ามานะคะสำหรับ Hakubi Q สิบ Cream เนี่ยจะมีขนาดเดียวนะคะ ขนาดนี้ สามสิบห้า กรัมอยู่ที่ หนึ่งพันห้าสิบ บาทนะคะ มีวางจำหน่ายแล้วที่ร้าน Tsuruha ทุกสาขานะคะ อันนี้ใส่ขายที่สาขาสยามมาให้ชมกันนะคะ เขาจะวางไว้เป็น shelf เลยค่ะ สังเกตง่ายนะคะ ก็คือกล่องจะเป็นสีน้ำเงินเงาๆแบบนี้ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะถูกใจกันแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบาย